และนี่นะคะก็คือยาจุดกันยุงสูตรธรรมชาติของดาวเองค่ะ อันนี้เอามาจุดในห้อง ให้กับแม่นะคะ แล้วก็หมาของดาวเองค่ะ นอนกันสบายเลย เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดาวก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาดู ส้มโอค่ะ ตอนนี้นะคะ ส้มโอที่นี่นะคะ ออกลูกเยอะเลยแล้วก็ เจ้าของเขานะคะกำลังจะตัดออกไป กินค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขอเปลือกส้มโอเอาไปทำอะไรกัน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เขาปอกเปลือกส้มโอเรียบร้อยแล้วนะคะ ดาวก็ไปขอเปลือกเขามาค่ะหลายวันเลยนะคะ จน เปลือกเหลืองแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ ดาวก็จะหั่น นะคะ หั่นตามยาวเลยค่ะแบบนี้นะคะ หั่นให้หมดเลยค่ะ บางๆยาวๆแบบนี้นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ หลังจากที่ดาวหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ดาวก็จะเอามาตากค่ะ นี่ อันนี้เราจะตากไว้บนสังกะสีนะคะ เพราะว่า ตากไว้บนสังกะสีเนี่ยมันจะแห้งเร็วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้แดดแรงนะ สังกะสีมันก็จะร้อนมากๆเลย แล้วถ้าท่านผู้ชมไม่มีสังกะสีก็ตากบน ตะแกรงหรืออะไรก็ได้นะคะ นี่เราก็จะตาก ลูกนึงเนี่ยได้เยอะมากๆเลยค่ะ ประมาณ2วัน3วันก็แห้งแล้วค่ะ ตากแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปใช้ได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือส่วนที่แห้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอแห้งแล้วแบบนี้เราก็เอาไปจุดไล่ยุงได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการจุดไล่ยุงของเรากันค่ะ เราก็จะจุดที่ปลายนะคะ แบบนี้ ให้ติดแบบนี้นะคะ ถ้าแห้งๆเลยเนี่ย เขาจะติดง่ายค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ และเดี๋ยวเราจะหาตัวช่วยนะ ก็คือเราไปเอาไม้ไผ่ มาผ่าตรงหัวแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาไว้คีบ ยากันยุงของเราค่ะ สูตรนี้ง่ายไหมคะ บอกเลยว่าไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ นอกจากจะทำง่ายแล้วนะคะ กลิ่นหอมด้วยค่ะ ไม่มีความเหม็นนะคะ นี่เวลาเราใช้เราก็หาขวดหรือกระถางอะไรก็ได้มาเสียบไว้แบบนี้นะคะ จะให้ดู นี่ค่ะ ควันเขาก็จะออกแบบนี้เหมือนยากันยุงเลยค่ะ และนี่นะคะ ดาวก็เอามาจุดให้น้องหมาของดาวนะคะ นอนกันสะดวกสบาย อันนี้ก็ใกล้หมดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไหม้จนใกล้หมดแบบนี้นะ แล้วก็ ขี้เขม่าขี้เถ้าที่เป็นสีดำๆเนี่ย ก็ไม่หลุดออกไม่ร่วงเหมือนยากันยุงด้วยนะคะ กลิ่นนี่ก็ ไม่เหม็นด้วยค่ะ เหมือนเป็นกลิ่นส้มๆค่ะ นี่ค่ะ หมาดาวนี่นอนกันสะดวกสบายเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องซื้อยากันยุงด้วยนะคะ นี่ เห็นไหม ดมเฉยเลยนะคะ ไม่เหม็นค่ะ นี่ค่ะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ค่ะ นอนเล่นกันสุขสบายนะคะ หมา จุดให้คนก็ได้นะคะ อันนี้ที่บ้านดาวส่วนมากดาวจะรักหมาดาวก็เลยจุดให้หมาค่ะ นี่โดนัท นอนเล่นกันเลยนะคะ ใกล้หมดแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีง่ายๆนะคะ ในการทำยาจุดกันยุงเอาไว้ใช้เองที่บ้านค่ะ ปลอดภัยไร้สารเคมีด้วยนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ